ช่วงคุยสบายได้ประเด็น เน้นเรื่องเด่นประเด็นดัง เวทีคนตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
คุยสบายได้ประเด็นนะคะ วันนี้เราจะไปคุยกับท่านอาจารย์นิวรณ์แสงวิสุทธ์นะคะ รองนายกเทศมนตรีนครตรังมีประเด็นที่น่าสนใจของนครตรังที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านรองคะวันก่อนเห็นท่านรองนะคะได้คุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการขับเคลื่อนนครตรัง Innovation City
ครับ
ดิฉันก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงท่านลองเล่าถึงเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับเรื่องนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลนครตรังกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับซึ่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็มันไม่ได้เฉพาะวิทยาเขตตรังนะฮะก็จะเป็นของมหาลัยเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือให้วิทยาเขตตรังเนี่ยเหมือนกับเป็นแม่หลักกลางในการเชื่อมประสานแต่ว่าทรัพยากรที่มีเนี่ยวิทยาเขตใหญ่ก็พร้อมที่จะลงมา support เราด้วยนะครับเอ่อด้วยเหตุผลว่าเอ่อนโยบายของท่านนายกสัญญาศรีวิเชียรเนี่ยเราคุยกันนานแล้วในเรื่องของระบบบริหารจัดการเมืองนะฮะเราอยากจะพัฒนาเมืองด้วยเอ่อนวัตกรรมหรือว่า
อ๋อ ค่ะ
City Innovation
ค่ะ
พอเราคุยเรื่องนี้ครับบังเอิญว่าพอดีไปคุยกับทางอาจารย์อาจารย์ก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเอ๊ะถ้างั้นสอดรับกับที่มอ.กำลังคิดพอดีก็เลยมานั่งคุยกันมานั่งคุยกันก็จับประเด็นว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรกันทำอะไรกันก็เลยทางมอ.เนี่ยก็เอานโยบายที่พวกผมเขียนไว้นะฮะท่านก็ไปศึกษาวิเคราะห์ออกมาแล้วก็มองว่าเอ๊ะมันตรงกันเป๊ะเลยนะฮะกับนโยบายของมหาลัยสงขลานครินทร์ที่เขาอยากเน้นว่าณวันนี้มหาลัยต้องออกมาในชุมชนมาร่วมกับชุมชนและมาช่วยเหลือองค์กรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เพื่อยกระดับในเรื่องของมาตรฐานเรื่องของงานวิชาการเพราะว่ามหาลัยเนี่ยเขาเขามีหน้าที่หลักนะฮะก็วันนี้เขาจะเป็นหน้าที่หลักในเรื่องการบริการทางวิชาการเรื่องของงานวิจัยและพัฒนาเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของทนุบำรุงอะไรเหล่านี้ฮะเพราะฉะนั้นภารกิจของมหาลัยเหล่านี้มันสอดรับกับนครตรังซึ่งเรากำลังยกร่างนโยบายแล้วก็ทำแถลงนโยบายไปที่สภาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็เลยมาคุยกันก็มีประเด็นว่าหลังจากก็เราคาดหวังนะฮะหลังจากว่าโควิดมันเริ่มเริ่มเบาลงนะฮะพอโควิดเบาลงเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะต้องใช้เวลาตรงเนี้ยยกระดับขึ้นมาให้ได้นะฮะหลังจากที่เราเครียดหรือเราเราทำอะไรไม่ได้ในช่วงช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดนะฮะส่วนประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองในเรื่องของสังคมของผู้สูงอายุวันนี้ตรังเรานะครับเอ่อเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบนะครับวันนี้ผู้สูงอายุเราเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเอ๊ะถ้างั้นเราจะทำเมืองเราอย่างไรให้สอดรับกับสังคมนี้นะครับประเด็นที่สามในเรื่องของ ยุคดิจิทัล ยุคดิจิทัลเราก็ต้องยอมรับว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระบบของสื่อเรื่องมันระบบมัลติมีเดียอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ อันนี้ก็จะมีผลหนึ่งเราจะทำอย่างไรกับนครตรังของเรานะครับ เอ่อเรื่องของอาหาร ซึ่งตรังเราเนี่ยมีอะไรเป็นเป็นเมืองอาหารน่ะยุทธจักรฟาร์มอร่อยอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ยุทธจักรค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทำอย่างไรให้เราเอาอาหารของเราเนี่ยมาผลิตแล้วต้องปลอดจากสารพิษ นี่คือสิ่งที่เรากังวลที่สุดนะครับมหาลัยก็เลยไปคิดเรื่องนี้ครับออกมาว่า เป็นอะไร food security คือหมายถึงว่าทำอย่างไรให้ให้อาหารเราปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
และเรื่องของ cultural cultural คือเรื่องของเอ่อมรดกทางวัฒนธรรม เอ๊ะตรังเราเรามีเยอะแยะเลย ศิลปะวัฒนธรรม เราทำอย่างไรให้วัฒนธรรมเหล่านี้ มันยังคงอยู่ แล้วอาจจะพลิกแพลงจากวัฒนธรรมเดิมๆ เพิ่มเป็นมูลค่าสมัยใหม่ขึ้นมากลายเป็นอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหรือว่าพาหุวัฒนธรรมที่เราคุยกันนะครับ จาก สาม สี่ ห้า เหตุผลเหล่านี้ครับ เราก็เลยมาตกลงกันระหว่างมอ กับนครตรังที่จะร่วมกันทำโดยพื้นที่เนี่ยใช้ในพื้นที่ของนครตรัง แต่ไอเดียความคิดเนี่ยมอ จะเป็นตัว support ให้เรา จึงเป็นลักษณะของความร่วมมือ กำหนดเป็น flagship ขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะเดินไปยังไงนะฮะก็กลายเป็นว่าโครงการนี้ก็เลยนครตรัง Innovation City พี เอส ยู เอ่อ University คือหมายถึงว่าเป็นความร่วมมือระหว่างนครตรังกับมหาลัยสงขลานครินทร์ในการที่จะพัฒนานะครับ ซึ่ง เราก็พูดกันเล่นๆว่าสุดท้ายวันนี้มอคิดนครตรังทำทำเมืองตรังให้ดังกว่าดังทั่วไทย เออเราเราคิดกันอย่างเนี้ยวันนี้เราคิดอย่างนี้เพราะนั้นทำอย่างไรให้เมืองตรังเราดังทั่วไทยสอดรับกับนโยบายท่านผู้ว่าทำตรังให้ดังกว่าเดิม เพราะฉะนั้นมันเชื่อมโยงกันหมดนะฮะเพราะจากเหตุผลจากความเชื่อมโยงเหล่านี้ครับเราจึงออกมาคิดออกมาเป็นรูปแบบว่าเออเราจะทำนครตรังให้ดังกว่าเดิมยังไงทำก็กลายเป็นผมก็เลยหยิบคำว่านครตรัง Innovation City ก็เอาตัวย่อทั้งสามตัวตัวนะตัวตัวตัวนครตรังคือตัว N
ค่ะ
นะฮะเราก็หยิบมา Innovation City ก็คือเรื่อง Innovation ก็คือตัวนวัตกรรมก็ตัว I นะครับตัว C ก็คือ City เราก็เลยบอกว่ารูปแบบนี้ต่อไปนี้เราจะเรียกว่า นิค Model
อื
นิค Model คือรูปแบบการบริหารเมือง
ม
ระบบ นิค Model ซึ่ง นิค Model ก็คือเรื่องของการนำนำนวัตกรรมในการบริหารจัดการมาดำเนินการนะครับโดยหน่วยขับเคลื่อนก็คือระหว่างมหาลัยสงขลานครินทร์กับเทศบาลนครตรังนี่จึงเป็นที่ไปที่มาของของเรื่องนี้ครับท่าน
ค่ะนะคะ นิกโมเดลนะคะ นครตรัง Innovation City
ครับ
นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะ หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย เราเข้าสู่สังคมสูงวัยละ ก็ต้องมองประเด็นนี้ด้วย ในยุคของดิจิตัล ทุกอย่างต้องทันสมัยขึ้นมา และที่สำคัญให้ความสำคัญกับเรื่องของอาหารปลอดภัย
ใช่ครับ
เพราะว่าตรังอ่ะเป็นยุทธจักรอาหารอร่อยนี่แหละค่ะคือการขับเคลื่อนทั้งหมดใน
ใช่ครับ
สามสี่ ประเด็นที่เราว่ามาทั้งหมดนะคะ ปักธงแล้วเพื่อที่จะให้อ่าทำทำนครตรังให้ดังทั่วไทยอย่างที่ท่านท่านรองบอกนะคะ
ครับ
ทีนี้หลังจากที่ทางมอเขาได้ได้ได้ธงในการที่จะดำเนินการไปแล้วค่ะ เราขับเคลื่อนในพื้นที่ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจาก Innovation อ่า นครตรัง Innovation City มีอะไรบ้างคะท่าน
เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นขณะนี้ เราก็เลยมาวิเคราะห์วิเคราะห์เสร็จเราก็ตัวแรกวันนี้เราเริ่มขับเคลื่อนแล้วนะฮะอยากเรียนก่อนว่า กิจกรรมที่เราเดินแล้ว ตัวแรกเลยครับวันนี้ก็คือเอ่อนครตรัง Agri City คือเรื่องของการทำเรื่องของอาหารเรื่องของพืชผัก ที่ปลอดภัยปลอดสารพิษ เราก็เลยทางมอเนี่ยออกแบบแล้วก็ไปเอางบประมาณจากสสสมาร่วมด้วยนะครับแล้วเราก็เอาตัวอย่างในชุมชนของเทศบาลนครตรังเนี่ยสี่ชุมชนเป็นต้นแบบนะครับเรียกว่านครตรัง Agri City ก็คือเรื่องของการอะไรการผลิตอาหารที่ปลอดภัย นะฮะเช่น วันนี้เรามี Agri City for Life อันนี้ก็เรื่องของการปลูกผัก นะฮะปลูกผักในในในแปลงที่เราทำก็เรียกสวนผักคนเมือง
อืมค่ะ
สวนผักคนเมืองเนี่ยคือคือมันทำไมว่าต้องเป็นสวนผักคนเมืองเพราะว่าในเมืองเนี่ยพื้นที่แปลงเกษตรมันไม่เยอะเหมือนเหมือนในชนบท
มันใช่
ทีนี้มันมีที่นิดเดียวทำอย่างไรที่นิดเดียวเนี่ยให้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มที่สุดก็เลยคุยกันสุดท้ายก็ ทางมอก็เอาคณะสถาปัตยกรรมเนี่ยมาออกแบบแปลงผักให้กับคนเมือง
โอ้ค่ะ <chuckles>
ครับ ครับ ก็ก็กลายเป็นว่าเอ๊ะแปลงผักเนี่ยนอกจากหนึ่งเราได้ผักที่ปลอดสารพิษสองเราได้ทานอาหารสามได้ขายสี่มันต้องเป็นจุดเช็คอินที่คนมาถ่ายรูปด้วย
ค่ะ อืม
ก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเราอยากออกแบบอย่างนี้ก็เลยขณะนี้มอกำลังออกแบบโดยคณะสถาปัตย์
ค่ะ
ให้ผมก็ยังไม่เห็นนะฮะ
สี่ชุมชนต้นแบบมีที่ไหนมั่งคะ
ว่า มีบางรักครับมีบางรักมีคลองน้ำเจ็ดมีวัดกุดแล้วก็มีควนขัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ ตอนนี้เราขับเคลื่อนแล้วตอนนี้พื้นที่อาจารย์ลงไปกับคณะเราของเทศบาลเราก็มอบให้กองสวัสดิการสังคมเนี่ยเป็นหน่วยขับเคลื่อนตัวนี้นะครับก็ประสานกับชุมชนแล้วก็ไปร่วมมือแล้วตอนนี้อยู่ในระหว่างของการออกแบบแปลงผักว่าแบบยังไง
ค่ะ ดิ ดิฉันกำลังนึกภาพตามเลย สมมุติว่ามีบ้านหลังหนึ่งในเมือง สังคมเมืองเราจะไม่มีพื้นที่สำหรับปลูกผักเลยอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านจัดสรรอ่ามีรั้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ในรั้วจอดรถได้ หนึ่ง คันเพราะฉะนั้น
ครับ
เอ๊ะ จะทำยังไงแปลงผัก แปลงผักอาจจะมาอยู่หน้าบ้าน
ใช่ครับ
อา แล้วก็กลายเป็นหน้าบ้านน่ามองไปด้วย เพราะมันเขียวและเต็มไปด้วยผักปลอดภัยอาจจะประมาณนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกครับถูกครับ ใช่ครับประมาณนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ นะคะ นี่ก็คือนครตรัง Agri City นะคะกิจกรรมแรกเลยที่เราได้ดำเนินการ
ครับครับ ดำเนินการแล้วครับ
อืม
พอดำเนินการอย่างนี้นี่คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเราเห็นเอ๊ะเรื่องนี้ดีนะ ก็เลยตอนนี้ผมก็นัดประชุมสำนักกองในเทศบาลทั้งหมดแล้วก็เชิญอาจารย์จากมอมาอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็มานำเสนอรูปแบบนี้ครับแล้วก็ให้แต่ละสำนักกองเนี่ยไปสำรวจโครงการของตัวเองที่มีวันนี้ โครงการไหนที่มันเข้ากับในกลุ่มตรงนี้ได้เราก็เรียกยกระดับโครงการที่เราทำเนี่ยอย่างเช่นศาสนาศิลปวัฒนธรรม เอ๊ะอะไรที่เรามีอยู่ เราก็เอาจากมอเนี่ย มาเติมอีกยกระดับว่าเอ๊ะถ้าเราแค่แค่อนุรักษ์วัฒนธรรมทำอย่างไรให้มันมันสูงขึ้น
อืม
เช่นยกตัวอย่างก็เข้าสู่อีกตัวหนึ่งก็เรียกว่า Innovation Theater
โอ้โฮ ค่ะ
นะฮะ Innovation Theater ก็คือสร้างโรงละครเมืองขึ้นมาทำอย่างไรให้ คือเราไปต่างประเทศเลยเคยเห็นนะครับผมไปเวียดนามไปจีนเนี่ย เอ๊ะเวลาไปดูเราก็ไปดูศิลปะการแสดงของเขาเขาเรียกเป็นโรงละครเมือง
ค่ะ
เอ๊ะเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเราทำโรงละครเมืองได้ไหม
อืม
แล้วเราก็เอาโนราหนังลุงลิเกปะอะไรของเราเนี่ยมาโชว์ให้นักท่องเที่ยว
ใช่ ๆ ผู้ว่าชัชชาติเอาหนังกลางแปลง
เออ
บ้านเรามาแต่ตรังไม่หนังก็โนรา
ใช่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 
โอ้ เราต้องมี Innovation Theater กลางเมืองเลย
ครับ ใช่กลางเมืองเลยก็กำลังนี้ขณะนี้เรากำลังมองจุดที่เราดำเนินการอยู่
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ตั้งชื่อตรงนี้ว่าทับเที่ยงเธียเตอร์
โอ้ ค่ะ
<laughs> ตั้งชื่อไว้ละตั้งชื่อไว้แล้วเพราะว่าเราอยากได้เพราะเพราะตรงเนี้ยเทศบาลเนี่ยมันตำบลทับเที่ยง
<chuckles>
นะฮะเราก็ถ้าท่านนครตรังอินโนเวชั่นเออนครตรังเธียเตอร์มันดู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 มันแต่ถ้าทับเที่ยงนั้นสื่อของความเป็นบ้านของเรานะฮะก็เลยตรงนี้คิดออกแบบไว้ตอนแรกเราเล็งไว้ที่ไอ้ไอ้สุขศาลาที่ไอ้ชุมชนท่ากลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏพอเข้าไปเช็คอาคารแล้วมันเป็นรุ่นเก่ามากพอเราเอาอุปกรณ์เข้าไปเนี่ยมีผลเรื่องของความมั่นคงแข็งแรง
อืม
ทางวิศวกรเราก็บอกว่าเอ้ยรอก่อนรอก่อน
ค่ะ รอก่อนค่ะ
เออแต่ว่ากำลังดูพื้นที่อยู่นะฮะแล้วเราก็พยายามมองไปที่ไอ้เซ็นเตอร์พอยต์ฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งเซ็นเตอร์พอยต์ตรงนั้นก็ วันนี้เรามีเซ็นเตอร์พอยต์ละคนเดินไปมาละ
ใช่ เรามีลานกิจกรรมด้วย
แล้วมีลานกิจกรรมอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เลยจากลานกิจกรรมมันจะเป็นสโมสรข้าราชการอยู่ ซึ่งตรงนั้นน่ะขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน
ค่ะ
ขณะนี้เทศบาลนครตรังตั้งงบไว้ละที่จะไปบูรณะโดยขออนุญาตจากกรมศิลปากรนะครับและถ้าเป็นไปได้ตรงนั้นอาจจะเป็นทับเที่ยงเธียเตอร์ก็ได้
อาค่ะ
ในอนาคตซึ่งเชื่อมกับจัตุรัสเมืองตรังซึ่งเรากำลังดำเนินการอยู่
ค่ะกำลังดำเนินการได้งบมาแล้วด้วยอืมค่ะ
นะฮะ ได้งบมาแล้วครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็เรียกว่า Innovation Theater ที่ที่เรามองและขณะนี้ก็ให้สำนักศึกษาซึ่งดูแลเรื่องงานด้านนี้อยู่ไปดีไซน์ดูเช็คตรวจเช็คโครงการของเราว่ามีโครงการอะไรบ้างอะไรบ้างที่เราจะสามารถพลิกเข้ามาและเอาตัวนี้เติมเข้าไปมันจะกลายเป็นยกระดับจากโครงการที่เราทำปกติจัดจบแล้วก็จบเอออันนี้มันยกระดับขึ้นมามันมันมันก็เราตามภาษาว่าเรามันแกรนขึ้นนะ
ค่ะ
เออมันทันสมัยขึ้นก็คือเอา innovation เนี่ยเข้าไปช่วยเติมนะฮะ
ค่ะ นะคะ กิจกรรมที่ สอง ผ่านไปกับทับเที่ยงเธียเตอร์ อา นะคะ
อ่าครับครับ และก็อีกตัวหนึ่งที่เรากำลังคิดอยู่ขณะนี้ครับคือเรื่องของสุขภาพ
อืม
คนตรังเราก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเนื่องจากว่าเราพูดง่ายๆว่าเมืองเรามีอาหารการกินเยอะครับคนเราก็
ใช่ค่ะ กินเก้ามื้อ
ทานกันเยอะ
อะไรเงี้ย
ข้าวมือ
<chuckles>
ก็เลยมีปัญหาเรื่องอะไรเรามีโรคดิจิไอโรค
โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเออสารพัดอย่างเลย
เออเยอะแยะเลยนะครับที่ที่คนตรังเรามีอยู่เนี่ย
ค่ะความดัน เบาหวานและผองเพื่อน <laughs>
เอออะไรเหล่านี้ครับแล้วเราก็เอ๊ะเรามาทำยังไงและอีกอย่างหนึ่ง คนประเทศไทยเนี่ยผมไปอ่านผลจากการศึกษาของศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรก็พบว่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยพบว่านักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจากทั่วโลกเนี่ยสนใจมาท่องเที่ยวในเอเชีย และก็มาเหมือนกับมามาบำบัดมารักษานะครับพอมาบำบัดมารักษาเนี่ยก็พบตัวเลขประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านคนที่เข้ามาในเมืองไทย
ค่ะ
และก็ในเอเชีย ทีนี้เอเชียเนี่ยก็มันมีเมืองที่คนนิยมมากๆก็มีจีนนะฮะมีจีนมีญี่ปุ่น หรือมีอินเดีย ไทยเราก็ติดอยู่ใน top five อยู่ว่ากลุ่มนี้เขาเข้ามา
ค่ะ
เราเห็นว่าการรักษาแบบโบราณนะครับก็ยังเป็นที่นิยมนะฮะแล้วก็เชิงสุขภาพเนี่ยก็นิยม เพราะฉะนั้น คนไทยก็น่าจะตรังเราก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะหยิบไอ้เรื่องของสุขภาพเนี่ยมาแล้วทำอย่างไรให้ให้คนจากทั่วโลกมารักษามาดูแลสุขภาพกันที่ประเทศไทย หรือว่าที่ที่ตรังที่ภูเก็ตอย่างภูเก็ตเนี่ยผมเคยไปอบรมอยู่ที่โรงแรมหนึ่งธัญปุระ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วท่านเราเคยได้ยินไหมฮะ
เคยได้ยินค่ะ
อ่าอ่าธัญปุระเนี่ยผมไม่ใช่โปรโมทกับเขาฮะเพียงแต่ว่าผมไปเห็นแล้วคือในนั้นมันจะเป็นเรื่องของโรงแรม
ค่ะ ๆ
แต่ไม่ใช่โรงแรมที่คนทั่วไปไปพัก มันจะเป็นศูนย์สุขภาพมีหมอ มีนักจิตวิทยา มีนักกายภาพ แล้วก็มีสระว่ายน้ำมีสนามกีฬามีทุกชนิดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปในนั้นคือพักผ่อนเสร็จแล้วก็มาออกกำลังกายมาดูแลสุขภาพจะมาดูแลเรื่องสุขภาพทั้งหมดเหมือนกับมา
อืม ค่ะ
สมมุติเคยมีเดวิดเบคแฮม
อา
เคยหลบมาแล้วก็มาผ่อนคลายมาพักผ่อนอยู่ที่นี่เป็นหนึ่งเดือนนะฮะเป็นหนึ่งเดือน
ค่ะ
จีนเขาเอาเด็กของเขาหรือเอาผู้ใหญ่เขามาเก็บตัวมาพักผ่อนมาฝึกมาดูแลเรื่องกายภาพที่นี่ อย่างนี้ครับเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพราะฉะนั้นตรังเราก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องการก็คือเอ่อคิดเป็นอะไรเป็นไอ
ค่ะ
health wellness tourism คือท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อาจจะมีสปาอาจจะมีนวดแผนไทยที่เป็นลักษณะที่ยกระดับอย่างวันนี้ ท่านนายกก็เราได้เริ่มก่อสร้างศูนย์ส่งเสริมสุขภาพขึ้นมาแห่งใหม่ของเทศบาลนครตรัง ซึ่งอยู่ในบริเวณถนนรักจันทร์นะฮะ
ค่ะ
แล้วเป็นตึกสี่ชั้นเนี่ย ชั้นหนึ่งก็จะเป็นรักษาเป็นศูนย์ซับย่อยที่เราจะดูแลเบื้องต้นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ชั้นที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของเนี่ยครับ เอ่อเรื่องของการรักษาที่เป็นลักษณะเชิงโบราณนะครับเป็นแพทย์แผนไทย ซึ่งอาจจะมีวิธีการดูแลมากขึ้น แล้วเราก็ทำอย่างไรต่อไปเนี่ยขยายสิ่งเหล่านี้ครับดูพื้นฐานในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนอกจากดูแลคนบ้านเราแล้ว
อืม ค่ะ ดู
คนต่างจังหวัดคนต่างประเทศ
บริการ
มาด้วย
คนอื่น ๆ ด้วย
ครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราคิดนะฮะ Health Wellness Tourism คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้เกิดขึ้นที่ตรังนะครับเอ่อแล้วสุดท้ายคือเรื่องของดิจิทัล
ค่ะ
ดิจิทัลทำอย่างไรที่เราจะเอาระบบเนี้ยมาช่วยนะวันนี้เราก็ร่วมกับมหาลัยสงขลานครินทร์ออกแบบ
อืม
เอ่อระบบการขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งก็ให้พี่น้องประชาชนในชุมชนที่มีสินค้าที่เป็นโอท็อปที่เป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับ คุณก็สามารถผ่านระบบออนไลน์ได้ อันนี้ก็ทางคณะพาณิชยศาสตร์และการบริหารจัดการของมอตรังเนี่ยคิดแพลตฟอร์มตัวนี้ให้เรานะฮะ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็เอามาให้พี่น้องประชาชนใช้นะฮะใช้เพื่อเอาสินค้าเราที่มีเนี่ยจำหน่ายผ่านระบบนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องการคือเรื่องของ
ค่ะ
Green Market คือทำตลาดสีที่มันลักษณะความสะอาด ความสวย ความความปลอดภัย
อาค่ะ
นะนะฮะความปลอดภัย ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังมอบให้กองสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะฮะของเทศบาลเนี่ยไปศึกษาวิเคราะห์ตัวเนี้ยที่มันจะเข้ากับเรื่องของดิจิทัล
ค่ะ
เอ่อเอ่อเอ่อ digital ไอ city ของเรานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สามสี่ ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ทางนครตรังเราได้วิเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็มอบสำนักกองที่เกี่ยวข้องคุณไปดีไซน์รูปแบบ แล้วก็ประสานกับมอ เพื่อมายกระดับ แต่ที่ผมนำเรียนเบื้องต้น Agri City ตัวนี้เราไปแล้ว เราเดินไปแล้ว
เราดำเนินการไปแล้ว เราเดินไปแล้ว
ไปแล้ว และอีก สามสี่ ประเด็นเนี้ย
กำลังจะตามมา
กำลังตามมานะครับ
อืมค่ะ
นี่นี่คือคือคือนครตรัง Innovation City ครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังขาก็คงจะได้ทราบนะคะ รายละเอียดของนครตรัง Innovation City นะคะ ของเทศบาลนครตรังแล้ว วันนี้ขับเคลื่อนไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมแรก นครตรัง Agri City นะคะ อาหารปลอดภัยสวนผักคนเมือง แล้วเราจะมีเรื่องของ Innovation Theater จะเกิดทับเที่ยง Theater ขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
ครับผมครับเที่ยง
แล้วก็ต่อไปก็เป็น Health Wellness Tourism นะคะ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแล้วก็ไปปิดท้ายด้วย
ครับครับ
Digital City ที่จะมีการส่งเสริมการขายสินค้าของคนในชุมชน
ครับ
คือเรียกว่าดูแลคุณภาพชีวิตคนใน
ครับ
นครตรังแบบครอบคลุมเลยกับการขายสินค้าออนไลน์
ครับ
แล้วก็เรื่องของ Green Market
ครับ
ตลาดปลอดภัยตลาดสีเขียว
คือตัวนี้ เราก็คือไปสอดรับกับนโยบายที่เราคุยตั้งแต่เบื้องต้น
ตั้งแต่เบื้องต้น
แล้วเราก็ทำเป็น set policy ขึ้นมาก็เรียกว่าแก้จนพัฒนาคนพัฒนาเมืองที่ท่านนายกสัญ้ญาได้คุยเอาไว้
ค่ะ โอ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องเร่งขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยด้วย
ถูกต้องครับใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าในการเขียนนโยบายต่างๆเนี่ยมันก็ต้องสอดรับกับยุทธศาสตร์จังหวัดและก็
ถูกครับ
ยุทธศาสตร์ชาติด้วยเสียดายเวลาเราเหลือน้อยค่ะท่านใน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่า ท่านรองคะมีอะไรอยากฝากไปถึงพี่น้องชาวนครตรังและก็พื้นที่อื่นๆที่อยากจะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของเราคะ
ครับก็ทีมพวกเราเข้ามาอยู่ตรงนี้มาบริหารเทศบาลอยู่หนึ่งปีครบหนึ่งปีเมื่อวันที่สิบมิถุนายนนะครับก็เราก็พยายามขับเคลื่อนนโยบายที่เราได้แถลงไว้ต่อสภาและก็ที่ได้นำเรียนพี่น้องประชาชนเอาไว้ให้เห็นเป็นรูปธรรมให้ได้เราอยากเห็นเมืองนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนเราหยิบเรื่องของ sustainable ก็มาตัวหนึ่งนะครับเพื่อทำยังไงให้เรื่องของการพัฒนานครตรังยั่งยืนไม่ใช่เราพัฒนาผิวเผินแล้วเดี๋ยวเราทำเสร็จพอนี้ก็ทิ้งทำเสร็จแล้วก็ทิ้งกลายเป็นขยะหรือกลายเป็นสิ่งที่มันไม่ได้สวยงามของนครตรังเลยวันนี้เราอะไรที่ที่ที่ฝ่ายบริหารชุดเก่าๆที่ทำมาที่ดีอยู่ที่มันทรุดโทรมลงไปเราก็ไปบูรณะสร้างเสริมขึ้นมาใหม่อย่างเราน้องยวนกันนะเนี้ยเรากำลังปรับใหม่หมดนะฮะเรื่องเจ้าแม่กวนอิมนะฮะแล้วถนนหนทางทุกอย่างที่ดีเราก็เดินต่อส่วนที่สองเราก็พยายาม
ค่ะ อาค่ะ
เอ่อไปพัฒนาตัวใหม่ๆที่จะมาเติมเต็มให้สอดรับกับบริบทหรือการเปลี่ยนแปลงของยุคใหม่ที่ผมเราเอาระบบของดิจิทัลเอาระบบของของ
ค่ะ
Innovation แล้วเราจะไปถึง Smart City ในอนาคตนะครับขณะนี้เราคุยกับทีมงานแล้วนะครับเดี๋ยวเดือนนี้เดี๋ยวเราจะทดลองระบบการร้องทุกข์ร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์
อืมค่ะ โอ้
นะฮะ
ค่ะ
การเสียภาษีที่ท่านไม่ต้องไปที่เทศบาลแล้วครับท่านอยู่ที่บ้านท่านก็สามารถออนไลน์ได้หมดสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของ
ออนไลน์ได้เออค่ะ
service ที่เราจะให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็สุดท้ายคือเมืองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมืองต้องสวยสะอาดปลอดภัยไร้มลภาวะมลพิษนะครับเพื่อดึงให้คนจากทั่วไทยทั่วโลก
อืม ที่อื่น ทั่วโลก
มาที่ตรังนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคนตรังจะมีวิธีการเอาเงินจากคนที่มายังไง
จากคนที่มายังไงเป็นเรื่องของคนตรังค่ะ
ก็ก็อยู่ที่ คนตรังแล้วครับเพราะฉะนั้นพวกผมก็มีหน้าที่ตรงนี้ครับก็เลยขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนไว้ตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรียกว่าปูพื้นฐานให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ฟังจริงๆแล้วเรามีเรื่องที่อยากจะคุยกับทางนครตรังเยอะแยะมากมาย
ครับผมครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนปลอดถังขยะ หรือว่าที่ท่านลงพื้นที่
ใช่ครับใช่ครับ
ดูอาคารวิทยาศาสตร์การกีฬาเออนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าด้วยเวลาจำกัดเดี๋ยวเราคงจะได้ประสานท่านไปใหม่อีกรอบนึงนะคะที่จะได้มาพูดคุยกันในรายการ
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังและขอบพระคุณค่ะ ท่านรอง อ่า นิวรณ์แสงวิสุทธ์นะคะ รองนายกเทศมนตรีนครตรังวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต